1 2 3 4 5กับผมพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับ เห็นญาติโยมกำลังลำเลียงสิ่งของต่างๆนะครับ ลงจากรถนะครับ ไม่รู้ว่ามาแต่ไหนนะครับเนี่ย เด้อ มาแต่บ้านใดนี่หือนี่หือ
บ้านสังมิงครับผม
สังมิง บ้านสังมิงอันม่วง30นี่บ่ มาถวายภัตตาหารเช้านี่บ่นี่หรือจังใด
เอาผักเอาแล้วก็มาถวายอย่างนั้น
อันผู้ใดมาแนะนำกันนี่จักคนมานำกันจักคนนี่
หลายคนอยู่ค่ะ
บ้านสังมิงแม่นบ่นี่
บ้านสังมิงอำเภอม่วง
บ้านสังมิงอำเภอม่วง30นี่นะครับนำสิ่งของต่างๆ มาเข้าโรงครัว วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ สาธุอนุโมทนานะครับ หลายอย่างมากประการนะครับนี่ ส่วนมากเป็นเครื่องครัวนะครับ เคยมาดูอยู่บ่วัดนี่
มาดูอยู่ค่ะ
มาดูอยู่ตีนี่นะครับนี่ มานำกันจักคนละนี่แหม เด้อนะครับ เอาไปว่างไว้พุ่นเด้อล่ะมองนาพระประธานเดี๋ยวสิได้กล่าวคำถวายเด้อ กล่าวคำถวายโอ้สิไปว่างไว้เบิดบ่เลยเหรอ เอาแต่พอไปได้ก็ได้เด้อไปกล่าวคำถวายก่อนเด้อ นะครับนี่โยมมาแต่เช้าๆนะครับ เห็นมองผ่านกล้องวงจรนะครับ เห็นโยมนำสิ่งของลงจากรถนะครับ ก็ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ บ้านสร้างมิงนะครับนี่ บ้านสังมิงเนาะมานำกันจักคนละบ้านนี้
มาหลายอยู่ค่ะ อันพี่น้องพ่อใหญ่เปค่ะ
พี่น้องพ่อใหญ่เป
ไอ้ไส้พ่อใหญ่ไอ้พ่อใหญ่เดชไอ้พ่อใหญ่เปค่ะ
พ่อใหญ่เดชอ้ายพ่อใหญ่เป นะครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับ
พ่อใหญ่หยองนะคะ พ่อใหญ่หยองไม่ลง
ได้ยินแต่ซื้อเพิ่นอยู่แต่ว่าบ่คุ้นหนะบ่แม่นคันเห็นหน้าสิคุ้นกว่านะซื้อแฮงคุ้นยาก ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับนี่ โยมนำสิ่งของต่างๆนะครับ มา12คน ผู้ชายจะคนบ้านนี่
1 2 3
นะครับสาธุอนุโมทนานะครับญาติโยมเห็นคณะสงฆ์อยู่ด้วยกันมากๆนะครับ ก็เลยนำสิ่งของต่างๆ เข้ามาถวายที่วัดบ้านเก่าบอนะครับ โดยเฉพาะเย็นนี้นะครับนี่ มีบุญพิเศษนะครับ สวดมนต์ข้ามปีนะครับ เด้อนะครับ สาธุอนุโมทนานะครับ ค่อยฟังรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มาถ่าย <laughs> เฉพาะกิจกรนะครับนี่ เด้อสาธุอนุโมทนานะครับ จะได้กล่าวคำถวายในช่วงเช้าๆนะครับ ขออนุญาตเดินเข้ามาที่โรงครัวนะครับ ภารกิจเหมือนเดิมนะครับ แม่ขาวแม่ชีแผนกของหวานนะครับ แตงโมนะครับ ไม่รู้มาจากที่ไหนนะครับ แตงโมนี่ แตงโมญาติโยมเอามาด้วยนะครับ ไม่รู้ล่องลอยมาที่ไหน แต่มาลงที่โรงครัว วัดบ้านเก่าบ่อนี้นะครับนี่ วันนี้อากาศเย็นๆนะครับ ก็เลยมาถ่ายภาพใสๆนะครับ แม่ชีกับผักชีนะครับนี่ <laughs> ขาวนะครับนี่ นะครับ เลือกผักนะครับ หนาวอยู่บ่เยอะนี่ อยู่ใกล้ไฟเดี๋ยวจะหนาวอยู่บ่
บ่เจ้าค่ะ
บ่หนาวเนาะเฮ็ดหยังเลยนี่
อันนี้สิผัดไข่ใส่บวบ
ผัดไข่ใส่บวบนะครับสูตรนี้ไม่รู้มาจากไหนนะครับนี่ เด้อนะครับเมนูวัดบ้านเก่าบ่อนี่คิดไว้เป็น2 เดือนนะครับกว่าจะได้มาปรุงถวายพระนะครับ เฮ็ดหยังนะถวายหลวงตาเนี่ย
โอ้มื้อนี้ยำปลาเจ้าค่ะ
ยำปลานะครับนี่
แล้วก็ต้มปลา
นะครับคัดเนื้อทิ้งเอากระดูกไว้นะครับนี่
ปลาปิ้งแล้วเอาแต่เนื้อเลยค่ะเจ้าค่ะ
เอาแต่เนื้อไว้เนาะไม่ได้เอา
สาธุสาธุ
เอามามือใดนี่
อันมาเมื่อ ก่อนเราได้2 คืนนี่แหละค่ะ
โอ้นึกว่าจะไม่มาแล้วนะครับนี่
โอ้ยประมาณกันเพื่อนฮอด
มา
เมื่อใดจะได้ไป
ไปใส่
โต้ลมหนาว
ก็พูดแล้วกันเดี๋ยวดูเก่าพุ่นละเด้อนะครับเห็นหลานโตแล้วนึกว่าจะไม่คิดถึงนะครับ
นิมนต์เด้อเจ้าค่ะไปโต้ลมหนาว
สาธุอนุโมทนานะครับแผนกพิเศษนะครับภัตตาหารพระเดชพระคุณหลวงตานะครับนี่ คัดแต่แม่ครัวฝีมือเอกจากบ้านหาดแพง อันนี้ก็บ้านหาดแพงกันเบ่มานำกันนี่
อันนี้
อำนาจค่ะ
อำนาจเจริญบ่นี่ นึกว่าบ้านหาดแพงเนาะเด้อสาธุอนุโมทนานี่
บ้านแม่บ้านหาดแพงอันพวงามป่านนี้เจ้าค่ะ
ต้องเก็บ500แล้วนะครับค่าชมนะครับนี่ เด้อสาธุอนุโมทนานะครับแผนกภัตตาหารพระเดชพระคุณหลวงตานะครับอันนี้ภัตตาหารพระสงฆ์นะครับนี่ นะครับปกติจะเป็นมะเขือเพื่อพระสงฆ์นะครับแต่วันนี้ไม่รู้จะเป็นอะไรนะครับนี่ แม่ครัวกินข้าวได้หลายนะแม่ครัวเด้อ
เจ้าค่ะ
นะครับไม่รู้เป็นยังไงนะครับอยู่ที่ครัวมีแต่คนผอมๆนะครับ
งานหลายเจ้าค่ะ
งานหลาย
เจ้าค่ะ
นะครับ นึกว่าอยู่ใกล้อาหารแล้วมันจะซึมเข้านะครับไม่ใช่เด้อนะครับ อยู่ที่ครัวมีแต่คนผอมๆนะครับผอมแห้งแรงน้อยนะครับแม่ครัวนะครับ แต่พระนั้นมีแต่รูปอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นนะครับ เฮ็ดยังเลยนี่
ไว้ใส่น้ำซุปค่ะ หัวไชเท้า
เพื่อเดินนี่ยังหัวไชเท้าบ่นี่
ค่ะ
เด้อนะครับนี่
นานแล้ว
หลายแผนกมากประการนะครับ พออากาศเย็นๆเช้าๆนี่แม่ชีแม่ขาวจะชอบเล่นน้ำนะครับ เล่นน้ำแต่เช้าๆนะ
กินเจ้าค่ะ
มีแต่คนผอมๆนะครับ สงสัยจะอาหารไม่อร่อยนะครับมีแต่คนผอมๆนะครับ
ไม่พร้อมแล้วค่ะ
<laughs> นะครับมาถ่ายรูปมีแต่คนผอมๆนะครับแม่ครัววัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ส่วนมากจะเป็นพระนะครับที่สมบูรณ์นะครับ <laughs> โอ้ยสงสัยเปิดประเด็นผิดแล้วนะครับ เมชีชมพู่นะครับ แต่ไม่ใช่ชมพู่อาริยานะครับนี่แผนกหุงข้าวนะครับ เด้อขออนุญาตนะครับ แม่ชีอ้ำนะครับ <laughs> อ้ำประภัสราบ่หรืออ้ำหยังก็ <laughs> อ้ำอึ้งเตี้ยโอ้ย แม่ชีสุภาพสานุนนี่เนาะชื่อจริงเนาะ นะครับ มันจะหลงกันกับสุภาพโพธิยะนะครับ โอ้ยขอโทษไอเด้อนะ นี่นะครับโยมกำลังแม่ชีแม่ขาวกำลังจะตำส้มตำนะครับ เห็นโยม เอามือนี้วันที่31นี่เนาะอีเนาะ โอ้1 2 3 4 5ต้องถามชื่อโยมพ่ออีกแล้วนะครับนี่คุ้นแต่หน้านะครับ ห่วยมาเลื่อมคักคือประเทศสี่เหือ นะครับมาประจำประจำนะครับ เด้อแต่ว่าพอจะออกชื่อนี่ยากเหลือเกินสนามเรานะครับจำได้แต่สนามเรานะครับ พ่อชาลีสนามเราเด้เนาะ โอ้ยนะครับ นี่นะครับเวลาจะถ่ายภาพเราลืมชื่อนะครับ <laughs> โยมนำ เครื่องครัวต่างๆนะครับมาถวายนะครับสาธุอนุโมทนามาเต็มคันรถนะครับนี่คันที่2นะครับ คันหนึ่งมาแต่ศูนย์บ้านซังมิงนะครับ อันนี้โยมพ่อชาลีสนามเรานะครับพร้อมครอบครัวลูกหลานญาติพี่น้องนะครับนี่ นำผักผลไม้มาถวายที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ อันขั้นหนึ่งมาแต่ใส่นี่มาแต่ มาน้ำกันนุ่มบ่ นู่นนะครับคันสีขาวนู่นนะครับ เด้อคุณพ่อชาลีสนามเรานะครับพร้อมครอบครัวญาติพี่น้อง นะครับมาประจำประจำนะครับแต่เวลาจะเอ่ยชื่อเลยนึก ไม่ออกนะครับแต่ว่าจำหน้าได้นะครับเพราะว่ามาบ่อยเหลือเกินนะสาธุอนุโมทนานะครับ โยมนำเครื่องครัวภัตตาหารต่างๆมาถวายคณะสงฆ์แม่ขาวแม่ชีนะครับ มีคันหนึ่งอยู่ไกลๆ เด้อขอโทษขออภัยถ้าไม่ได้ไปถ่าย ทุกคันนะครับค่อยฟังรายละเอียดกับพระเดชพระคุณหลวงตาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ญาติโยมนำภัตตาหารมามีแต่จะไอนะครับพูดไปนะครับขอโทษขออภัยนะครับ ป๊าด อุ้มได้บละติบเขานี่ โอ้เก่งมากเลยเนาะ นะครับนี่ หลายอย่างมากประการโยมพ่อนะครับมาทำบุญเป็นประจำประจำนะครับมาแต่ละครั้งก็จะนำ ผักผลไม้นะครับเครื่องครัวนะครับ ใส่รถมาเต็มแบบนี้นะครับมาถวายนะครับนี่เดินทางมาด้วยกันนะครับสาธุอนุโมทนานะคุณพ่อชาลีสนามเรานะครับ พร้อมครอบครัวญาติพี่น้องนะครับสาธุอนุโมทนาเด้อนะครับโยมเขาเห็นความสำคัญนะครับ เห็นพระภิกษุสงฆ์แม่ขาวแม่ชี อยู่ด้วยกันมากๆนะครับก็เลยนำเอาผักผลไม้นะครับเครื่องครัวต่างๆมาถวายคณะสงฆ์แม่ขาวแม่ชี วัดบ้านเก่าบ่อนะครับพอดีเห็น มองผ่านกล้องวงจรนะครับ เห็นญาติโยมนำเอาภัตตาหารมาถวายก็เลยออกมานะครับ ถ่ายภาพนะครับกำลังลงเฟซนะครับ เฟซที่พระเดชพระคุณหลวงตา ให้ธรรมะไว้เมื่อคืนนะครับ พูดเรื่องพระวินัยนะครับแต่ว่าด้วย มันยาวนะครับ ก็เลยพยายามตัดต่อให้มันน้อยลงนะครับ มองผ่านกล้องวงจรนะครับ ทีวีนะครับ มองลงมาก็เลยมาถ่ายภาพคุณโยมนี่นะครับ นำเครื่องครัวต่างๆ หลายอย่างมากประการนะครับ พ่อชาลีสนามเรานะครับ มาถวายไว้ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ เด้อ สาธุอนุโมทนานะครับ โยมมาด้วยกันสองสายนะครับ สายบ้านสร้างมิงนะครับ อำเภอม่วง 30 กับสายห้วย อำเภอพนาบ่ฮือนี่ฮือ พ่อชาลีฮือ อำเภอพนานะครับ พ่อชาลีสนามเราพร้อมครอบครัวญาติพี่น้องนะครับ ปกติโยมก็จะมาประจำประจำอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะช่วงปีใหม่และก็งานปฏิบัติธรรมนะครับ เด้อ ขออนุญาตหยุดการถ่ายวิดีโอ ขอให้ญาติโยมนะครับ ผู้มาทำบุญที่วัดบ้านเก่าบ่อ ขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมา สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ 1 2 3 4 5 กับผมพระมหาดิศักดิ์ อุปวัฒโนนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ คุณพ่อชาลีสนามเราพร้อมด้วยคณะนะครับ ญาติพี่น้องจากอำเภอพนานะครับ นำสิ่งของต่างๆ เข้ามาถวายที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ รถคันที่ 3 แล้วนะครับนี่ คันที่ 3 หรือคันที่ 4 ฮะนี่ฮะ คันที่ 4 นะครับ นี่ไล่รถไม่ถูกแล้วนะครับนี่ เด้อ สาธุอนุโมทนานะครับ วันนี้มีญาติโยมมานำสิ่งของต่างๆ มาเยอะนะครับ มาถวายที่โรงครัววัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ มีสวดมนต์ข้ามปีนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ จนถึง 6 ทุ่มนะครับ โยมก็เลยนำสิ่งของต่างๆ นะครับ มาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อ และช่วงงานปฏิบัติธรรมนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 3 มกรานะครับ พรุ่งนี้ปีหน้านะครับ วันที่ 3 มกราปีหน้าไปจนถึงวันที่ 12 มกรานะครับ สิ่งของต่างๆ ที่โยมนำมาถวายนะครับ ก็จะได้ใช้ตั้งแต่สวดมนต์ข้ามปีนะครับ ไปจนถึงงานปฏิบัติธรรมนะครับ คุณหนูนี่นะครับ มาประจำนะครับนี่ <laughs> จนจำหน้าได้นะครับ คุณพ่อชาลีสนามเหล่าพร้อมคณะนะครับ เด้อ จากอำเภอพนานู่นนะครับ เดินทางมาที่วัดบ้านเก่าบ่อนี่นะครับ สาธุอนุโมทนาเด้อญาติโยมนะครับ ที่นำจตุปัจจัยไทยทานภัตตาหารนะครับ มาร่วมบุญกุศลนะครับ นี่กำลังเขียนจตุปัจจัยนะครับ ที่จะถวายนะครับ เพื่อจะให้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ได้กล่าวอนุโมทนานะครับ เขียนตัวใหญ่ๆ เด้อ ลืมบอกตัว อันเป็นไปได้พยายามเขียนตัวใหญ่ๆ ลูกตาจั่งอ่านง่าย หรือว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นอ่านง่ายนะครับ สมัยเป็นหนุ่มๆ นี่ตัวเล็กๆ ก็อ่านได้นะครับ แต่พอ <laughs> นะครับ อายุมากมาเลนส์ไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยเน้นตัวโตๆ นะครับ <laughs> แต่คงจะไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่ามาบอกช้าๆนะครับนี่เด้อสาธุอนุโมทนานะครับญาติโยม นำสิ่งของต่างๆมาถวายนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ สาธุอนุโมทนานะครับ เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับญาติโยมจะนำสิ่งของต่างๆนะครับ มาถวายวันนี้มาด้วยกันสองคณะนะครับ คณะ บ้านสร้างมิงนะครับอำเภอม่วง30อุบลราชธานีและก็ คณะบ้านพนานะครับโยมพ่อชาลีสนามเหล่าพร้อมคณะนะครับญาติพี่น้อง นำสิ่งของต่างๆ มาถวายเข้าโรงครัววัดบ้านเกาบอนะครับ ไม่รู้ว่าจะถ่ายภาพรวมกันไม่รู้จะพร้อมง่ายหรือเปล่านะครับนี่ ดูแต่ละคนนะครับ โยมมาเป็นประจำประจำนะครับ มาทำบุญที่วัดบ้านเกาบอจนจำหน้าได้นะครับ แต่ว่าจำชื่อนี่ยากพอสมควรนะครับต้องนึกนานนะครับกว่าจะนึกออกนะครับ เด้อสาธุอนุโมทนาเอาขอหยุดการถ่าย ภาพวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพโยมคณะที่หนึ่งนะครับ ที่มาทำบุญที่วัดบ้านเก่าบ่อมองกล้องเด้อนี่เด้อ หนึ่งสองสามพนมมือขึ้นเด้อ ใครไม่ยิ้มนี่ปรับ2,000หนึ่งสองสามยิ้ม อ้าวขอบคุณมากๆเด้อ เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อนั่งตามปกติซะ หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ คุณพ่อชาลีสนามเหล่าพร้อมคณะนะครับ จากอำเภอพะนานะครับนำสิ่งของต่างๆ มาถวายนะครับ ก็เลยขออนุญาตถ่ายภาพเป็นอนุสรณ์ชีวิตไว้ มานั่งผีก่อนเด้อ <coughs> มาถ่ายภาพเอาก่อนมา ขออนุญาตนะครับ อยากจะเก็บภาพไว้นะครับญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนานะครับ วัดบ้านเกาบอนะครับนี่